เล่นแก้มซอยแน่
มาเด้อ กินข้าวกับหมูน้ำตก ข้าวอันนี้ ผักกับหมากแตง เลย แซ่บๆ ขัดบ่ได้ออกจ้ะ เหื่อออกให้เขากิน
ก็ใส่อีกตรง เอากับข้าวมาหน่อย
แซ่บ
เราชอบเพราะว่ามันออกเปรี้ยวไง
มันบ่แห้งเด้ เฮ็ดพอดีเลย มันบ่แห้งว่ะ ลืมเอิ้นกินข้าว มาเด้อ มาเด้อ หมู่คู่มาทุกคน กินข้าวกับหมูน้ำตก
เหมือนกัน ที่นี่บ่เป็นเด็ก นั่นเขาม่วนกินข้าวพร้อมกัน กินอะไรลูกกิน เป็นหยัง <laughs> คิดฮอดเลย ปากมัน มันไม่ถ่ายปากมัน มันกัดปากมันเอง
มันยังดัดปากมัน
มันละกัดปากมันเอง
เออ เขากัดปากเขามานะ เขากินข้าวเนี่ย เขากัด
แซ่บ แซ่บอะไร กัดปากตัวเองมา
มันแซ่บไง มันกินเพลิน
กินข้าวกันมันแซ่บกัดปากกันเลยเจ็บเลย
ตอนนั้นมันเลยบ่ปากเลยยี่ก็ เขาก็สะอ่อนเลย
กินข้าวบ่แซ่บอีกเลย
เขาหัว เขาก็หัวบ้างก็